รู้ตัวเองตั้งแต่ตั้งแต่ตอนเด็กครับเราเรารู้สึกว่าเราเราไม่ชอบในการที่เราจะต้องแต่งตัวแบบผู้หญิงหรือว่ามีกิจกรรมกับ เพื่อนผู้หญิงหรือ อะไรที่เป็นของเล่นของผู้หญิงครับอันนี้เราเราเริ่มรู้สึกแล้วว่าเออแปลกจังแต่ว่าพอเริ่มโตเราก็รู้สึกว่าเออเรามีความชอบเพศเดียวกันด้วยแล้วก็รู้สึกว่าไม่พอใจในร่างกายของตัวเองครับผม
เราอยากให้ย้อนกลับไปตอนวัยเด็ก อย่างของแพทเนี่ยมันมีความรู้สึกว่า อยากใส่กางเกงในของพ่อ เอาทิชชู่เนี่ยมายัดลงไปที่เป้าเลย อยากจะมีแบบเนี้ยเหมือนพ่อ เคยผ่านอารมณ์ที่ซื้อยามาทานเอง ซื้อฮอร์โมนมาฉีดเอง ทีนี้เนี่ยมันมีเอฟเฟกต์กับระบบหัวใจระบบหลอดเลือดนะครับ เวลานอนไปเนี่ยเราเกิดสะดุ้งกลางดึกเลยทีนี้เราก็ไม่รู้ว่ามัน มีมีผลอะไรต่อร่างกาย ทีนี้พอได้รับการเข้ารักษาเนี่ยพบแพทย์ปรึกษาแพทย์ใช้ฮอร์โมนตามระดับที่ตรงกับร่างกายของเราเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่า ไออาการเหล่านั้นเนี่ยมันหายไป มัน รู้สึกว่ามันสมดุลกับร่างกายเรามากขึ้นนะครับ
ปัจจุบันเนี่ยก็ผ่านการแปลงเพศครบทุกขั้นตอนเรียบร้อยแล้วครับ ชีวิตเราเหมือนเรา complete ไปอีกหนึ่ง checklist ว่ามันเป็นสิ่งที่เราตั้งเป้าไว้ว่าเราอยากจะทำแล้วเราก็ทำมันสำเร็จแต่ถามว่าชีวิตเปลี่ยนไปไหมคือชีวิตผมก็ยังเหมือนก่อนที่จะแปลงเพศนะ แต่แค่รู้สึกว่าเอ้ยเราเราทำเป้าหมายเล็ก ๆ ของเราที่เราวางไว้เนี่ยสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่ง มันมีหลายคนนะครับที่รู้สึกว่าลังเลเนี่ยฉันจะเป็นอะไรดีไม่มั่นใจในตัวเอง หลังจากนั้นอาจจะต้องวางแผนเรื่องครอบครัว คุยกับครอบครัวยังไง ก็อาจจะต้องลองปรึกษาผู้ใหญ่หรือคุยกับเขาตรงๆเลย เพราะว่าการสื่อสารที่ดีที่สุดเนี่ยแหละครับก็คือการพูดคุยกันนั่นเองนะฮะ